เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สู้คนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาสุดใจ วันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม 2566 เมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนา 3 ตัวบนมันก็ออก 468 ส่วน 2 ตัวล่างก็คือ 54 เนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เข่าเนาะพี่น้อง เข่าแตะเลขวิ่ง เข่าแตะ 4 มันจับคู่กันบ่เข่า เลขกันมานำกัน เลขกันมานำกัน มันจับคู่บ่เข้านะ 4 กับ 5 มานำกัน ส่วนเลขวิ่งกับเข่าที่ 4 เลขวิ่ง จับคู่บ่เข้า ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง เลขกะมีเข้ามีหลุด บ่ว่ากัน เลขมันก็ออก มื้อวันพุธก็แม่น 86 มื้อวันศุกร์ก็แม่น 68 จันทร์ที่ 11 ธันวา 66 ลาวพัฒนา เลขติดเลขวินบนล่าง 2 3 4 4 4 คือส้นเนาะบัดนี้ 5 6 ส้นที่ 4 ตัวนี้ บน บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่ง 5 สี่ส้นคือบ่ สี่ส้นคือให้วิ่ง 4 กับวิ่ง 2 วิ่ง 5 กับ 2 สองสูตรมันส้นที่ 4 แบบบ่วิ่ง 4 ตัวนี้ เอาตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนจับคู่ 24 25 26 34 35 36 44 45 46 บนล่างวิ่งรูด 5 กับ 2
เพิ่นเล่นหยังล่ะลูก
เน้นที่5ได้พี่น้องเด้อเน้นที่5 5กับ2เน้นที่5 5กับ2เน้นที่5ส่วนตัวเน้นก็เน้นติด5 2 5 3 5 4 5 2 4ตัวกันตัวร่อง3 4 4 4 2 6 3 6 4 6ตัวกันตัวร่องได้พี่น้องได้ วันจันทร์ที่11 ธันวาคม 2566ลาวพัฒนาของสุดใจ เลขติดเลขวิ่นบนล่าง2 3 4 4 5 6บนล่างวิ่งลูด5กับ2เน้นที่5ได้พี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6 4 4 4 5 4 6ส่วนตัวเด่น2 5 3 5 4 5เน้นติด5พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งถ้าบ่มักก็ผ่านไป ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เฮาขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ กราบสวัสดีครับผม